สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับผม หลังจากที่ผมลังเลว่า ผมควรจะพูดเรื่องอะไรดี นะครับ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปเนี่ย หมดปี 2025 ไปแล้ว แล้วตอนนี้เราเข้าสู่ปี 2026 ผลสุดท้ายจากการที่คิดไปคิดมาเยอะๆ ก็เลยว่าโอเคฉันไม่คิดอะไรแล้ว ฉันอยากจะพูดอะไรฉันก็พูด นึกอะไรขึ้นมาได้ก็พูด วันนี้อยากจะขอ ตั้งชื่อเรื่องที่จะพูดวันนี้ว่าหมื่นเส้นทางนะครับ ในปี 2025 เป็นต้นมาหลังจากที่ตอน เดือนธันวาปี 2024 ผม เพิ่งได้ขึ้นสายม่วงเนาะ แล้วก็ มีความรู้สึกว่าปี 2025 เป็นปีที่แบบว่า ตัวเองได้พยายามอย่างยิ่งที่จะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะแบบเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเอง ก็ได้ ฝึกสมาธิยืน ที่เขาเรียกว่าอะไรนะลมปราณท่ายืนที่เรียกว่าอะไรจันจวง ซึ่งโค้ช ไรอันเขาสอนให้ผม แล้วก็ไปศึกษาเรื่องอื่นเช่นศึกษาเรื่องทฤษฎีมวยไทเก๊ก ทฤษฎีคือผมสนใจเกี่ยวเรื่องของการใช้แรงการอะไรพวกนี้ แล้วก็ พอมาในช่วงปลายปี ก็เริ่ม กลับมา ศึกษาแล้วก็พยายามประยุกต์ใช้ ไอคิโด ให้ด้วย คือ สรุปความประทับใจรวมๆว่า ชีวิตพอมันขึ้นมาเป็นสายม่วงแล้วมันเป็นยังไง เราอาจจะเคยได้ยินว่าการที่คุณจะเก่งในยูยิสูเนี่ยเก่งใน BJJ เนี่ยก็แค่ว่ามาซ้อมบ่อยๆแต่ผมบอกเลยว่าไอ้คำว่า จงมาซ้อมบ่อยๆไม่ต้องไปคิดเลยเยอะจงมาซ้อมบ่อยๆเนี่ย อันนี้เป็นทัศนะส่วนตัวของผมนะ มันอาจจะใช้ได้กับสายขาว มันอาจจะใช้ได้กับสายน้ำเงิน แต่ผมว่าสำหรับสายม่วงมัน สายม่วงขึ้นไปเนี่ยมันแค่นั้นมันไม่พอ คือมันเหมือนกับว่าเราเป็นนักเรียนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าโอ้โหฉันตั้งใจเข้าเรียนทุกคลาสไม่โดดเลย แล้วคุณจะเป็นคนที่ เก่งขึ้นมาได้การที่ คนเรา ถ้าอยากจะยกระดับตัวเองให้มันดีขึ้นบางทีผมมีความรู้สึกว่ามาถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าทำ แต่ต้องให้เวลาใช้เวลา ไปกับการคิดด้วยว่า ทำยังไงหรือทำแบบไหน ที่มันจะดีที่สุด ที่มันจะทำให้เราดีขึ้น ใน แบบที่ มันเป็นไปได้หรือเหมาะสมกับตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย คนเรียนคนฝึกเนี่ย1คนก็1หนทาง2คนก็2หนทาง10คนก็10หนทาง100คนก็100หนทาง1,000คนก็1,000หนทาง10,000คนก็10,000หนทาง เราอาจจะดูคนอื่นเพื่อเป็นแบบอย่างหรือแรงบันดาลใจได้แต่เราไม่สามารถที่จะเลียนแบบ ว่าฉันจะต้อง เอาวิธีแบบของเขามาแล้วมาเอามาทั้งดุนได้ เพราะคนเรามันไม่มีใครเหมือนกันเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึก คือพอผม ในช่วง1ปีที่เป็นสายม่วงเนี่ย คือ เดี๋ยวเราเท้าความแล้วกันนะก็ ตอน เดือนธันวาคมปีแล้วเนี่ยก็มีการ โปรโมท การเลื่อนสายครั้งใหญ่ ซึ่งก็มี สายน้ำเงิน4แถบที่แบบว่าเขาอยู่เป็น4แถบแบบว่า โดนดองหรือตกค้างมานานด้วยเหตุต่างๆนานา ซึ่งคนพวกนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยล้วนเป็นสายน้ำเงินมาก่อนผมล้วนเริ่มเล่นมาก่อนผม แล้วเขา ในที่สุดหลังจาก ดองอยู่ในสายน้ำเงินมานานก็ได้ขึ้นสายม่วงสักที เพราะฉะนั้นผมเลยมีความรู้สึกว่า จากนี้ไปเนี่ยปี 2026 เนี่ย การแข่งขันระหว่างสายม่วงด้วยกันเองแค่ในยิมตัวเองเนี่ย มันก็หนักอยู่นะ มันก็หนักอยู่นะ มันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ มันก็เลยต้องทำให้คิดว่า ตัวเราอะ จะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ยังไง ภายใต้ ข้อจำกัดหรือกรอบในสิ่งที่เราเป็นอยู่ ผมมีความรู้สึกว่าการที่ผมกลับมาฝึกดาบ EI เนี่ย ตั้งแต่ตอนช่วงที่เป็นสายน้ำเงินปลายๆเนาะ มันทำให้ผมดีขึ้นมากในเรื่องของจิต ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ยังมีอะไรที่ฉันยังไม่ได้ทำอีก หรือมีอะไรที่เราเคยเรียนแล้วเราลืมมันเราเอามันเก็บเข้าลิ้นชักไปไม่ได้ใช้มันให้เต็มที่หรือไม่ได้ทำความเข้าใจมันให้เต็มที่อาจจะเพราะตอนนั้นเรายัง ไม่ฉลาดพอหรือไม่มีวุฒิภาวะมากพอผมก็เลยนึกขึ้นมาได้อย่างคือไอคิโด ซึ่งบางทีมันเป็นสิ่งที่ ถูกพูดมานานแล้วว่าไอคิโดเป็นสิ่งที่แบบว่า จะว่ายังไงเดีย คนมองว่ามันไม่ effective คือดูจากวิธีการเรียนการสอนหรือดูจาก สิ่งที่เขาแสดงออกมาที่เราเห็นกันในคลิปในอะไรอย่างนี้ คือตัววิชาไอคิโดเพียวๆอ่ะ มันไม่ effective แต่มันเป็นส่วนผสมที่ดีถ้าคุณรู้จัก เอาไปใช้ มันจะช่วยให้ ผมมองว่ามันจะช่วยให้แบบว่าเราสามารถ save ตัวเราเองได้ save พลังงานของเราเองได้ save ตัวเองจากโอกาสที่จะบาดเจ็บได้ แล้วผมคิดว่า โดยจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามทีเนี่ย ผมติดหนี้วิชาไอคิโดอยู่ คือถ้าผมไม่มีสิ่งนี้เลยเนี่ย ผมบอกตรงว่าผมไม่น่ารอดชีวิตจากสายขาวขึ้นมาได้ด้วยซ้ำก็เลยรู้สึกว่าเรากลับไปศึกษาใหม่ดีไหมเนี่ยแล้วแบบผมเพิ่งมาเจอช่อง YouTube แต่เขาก็ลงใน Instagram ด้วยก็คือ Aikido Luca ไม่ใช่ผมพูดผิด Aikiluka คือช่องเนี้ยคือประมาณว่าเจ้าของช่องเขาเล่นทั้ง Aikido แล้วก็ยูโดยูยิสูแล้วเขาก็แสดงโชว์ให้ดูว่าไอ้ท่วงท่าของพวกวิชาพวกเนี้ยมันเอามาใช้ช่วยเชื่อมต่อกันเนี่ยแล้วเล่น combination เพื่อแบบว่าสร้างโอกาสในการที่เราจะแบบ take down คู่ต่อสู้ได้ยังไง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมสนใจมากเพราะว่าตอนนี้ผมสนใจเรื่องของการใช้โครงสร้างร่างกาย การรักษาสมดุล การทำลายสมดุลของอีกฝ่ายหนึ่ง คือผมไม่ใช่คนหนุ่มที่เร็วหรือแรง จะใช้พลังดิบๆแบบนั้นได้อีกแล้วไอ้การที่จะเล่นเนี่ยมันก็คือว่าต้องเล่นด้วยความเข้าใจในการใช้ความรู้หรือหลักวิชา ถึงจะมีทางรอด ถ้าคุณลงไปเล่นในสนามเดียวกับคนหนุ่ม แบบพลังล้วนๆเนี่ยคุณไม่มีทางรอด มันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่ว่าเราพยายามที่จะหาทางเอาตัวรอดให้ได้ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเราจะด้อยกว่าคู่ต่อสู้ในบางด้านในหลายๆด้านก็ตามทีเราก็ยังต้องมองหาแสวงหาหนทางที่จะพลิกความเสียเปรียบเป็นได้เปรียบ หาจุดดีที่เราจะเอามาใส่ในตัวเองได้เนี่ยแหละผมคิดว่านั่นก็เป็นความหมายของการต่อสู้เช่นกัน คือมันคือการต่อสู้กับตัวเราเอง ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมจริงๆจะถามว่าผิดหวังไหมกับการที่บอกว่า1ปีผ่านมาเนี่ยได้ขึ้นแค่แถบเดียวเนี่ยคือผมอย่างที่ไม่รู้เคยพูดเปล่านะว่าผมอยากจะตั้งเป้าว่า1สีสายเนี่ยใช้เวลาสัก3ปีทีเนี้ยคำว่า3ปีเนี่ยถ้าจะเอาให้มันได้จริงๆเนี่ยมันต้องปีหนึ่งให้ได้สัก2แถบปีละ2แถบแล้วพอปีที่3ผมก็เปลี่ยนสีสายอันนั้นแหละถึงจะนี่พอเป็นแบบเนี้ยจะพูดไงดี จะบอกไม่ซีเรียสก็ไม่ได้ แต่ผมว่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ เพราะผมมีความรู้สึกว่า มาตรฐานของ การที่จะขึ้น อีกสักหนึ่งแถบใน สายม่วงเนี่ย มันคนละเรื่องกับการที่คุณจะได้ขึ้นสักหนึ่งแถบหรือสองแถบ ในสายขาวหรือสายน้ำเงินนะ เพราะมันมาถึงจุดเนี้ยถ้าแค่เรื่องของกระบวนท่าเนี่ย กระบวนท่าที่คุณสามารถเรียนได้หรือทำได้เนี่ย คุณเรียนมันมาหมดแล้วในสายน้ำเงิน ไม่ได้ว่าทุกกระบวนท่านะแต่ผมพูดคำว่าทุกกระบวนท่าที่คุณมีความสามารถที่จะเรียนได้เพราะว่าความสามารถของคนมันถูกจำกัดด้วย อะไรรูปร่าง อายุเพศซึ่งมันมีผลต่อพละกำลังและความว่องไว บางกระบวนท่าคนนี้ทำได้อีกคนทำไม่ได้ บางกระบวนท่ามันมีไว้สำหรับเพื่อคนคนหนึ่ง ใช่ไหมฮะอย่างคนที่ สูงผอมแข้งขายาว แน่นอนว่า เขาต้องทำ triangle เก่งกว่าผม แล้วคนอย่างผมเล่นอะไรได้เล่น pressure เพราะตัวโต อะไรประมาณนี้ สิ่งที่คุณเรียนได้แค่ในเรื่องกระบวนท่าคุณเรียนไปหมดแล้วในสายน้ำเงิน เพราะฉะนั้นในระดับสายม่วงเนี่ยมันอยู่ที่ precision อยู่ที่ความละเอียดในการที่บอกว่าแค่คุณ ถ่วงน้ำหนัก เปลี่ยนมุมเปลี่ยนองศาสักหน่อยนึงหรือโถมแรงลงไปตรงจุดนี้เพิ่มสักหน่อยนึงเนี่ย บางทีคุณแบบสร้างความแตกต่างได้นะ แล้วผมก็รู้สึกว่า สายม่วงในยิมผม บางคน มี precision ที่ดีของผมอย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กกว่า ผมก็เลยต้องมาคิดกับตัวเองแล้ว ฉันควรจะเรียนรู้ยังไง แต่ตอนนี้ผมก็เริ่มมาคิดได้แล้วว่า คือคิดมากไปในสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวเองก็เท่านั้น เราลองมาคิดถึงว่าสิ่งที่ตัวเราทำได้ณตอนนี้ดีกว่า ผมก็เลยตอนนี้ก็เลย อยู่กับการ ศึกษาแล้วก็ทดลองว่าโอเค เราจะเอาหลักการของไอคิโดมาประยุกต์ใช้กับ BJJ ได้ มากแค่ไหน ฟังดูตลกนะเพราะว่าผมเองผมถามว่าเรียนไอคิโดมาระดับไหนผมเอาพูดตรงๆเลยผมแค่ส้มสอง ผมไม่ใช่สายดำด้วยซ้ำ แต่ผมคิดว่า ในเมื่อผม ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วเนี่ยผมก็ควรจะแบบว่า ลองทำแบบ ตามใจตัวเองแบบไม่ต้องมานั่งคิดถึงเรื่องขีดขั้นอะไรให้มันมากมาย เพราะว่าอะไรเพราะผมคิดว่าในยุคนี้เนี่ย การมี YouTube การมี AI เนี่ย มันช่วยให้แบบว่า เราหาความรู้มาอยู่ในมือได้ง่ายขึ้น แต่ก่อนผมอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยโอ้การที่คุณจะเรียนวิชาดาบเนี่ย ถ้าแบบว่าคุณขึ้นโชดันนะ มันเทียบเท่ากับสายดำขั้นแรกนะ เขาจะเปิดอย่างนี้เลยว่า คุณอยู่ขั้นนี้ขั้นนี้ เรียนได้แค่ท่าระดับนี้ระดับนี้ อย่างของ อีไอโด สายที่ผมเรียนเนี่ย เขาบอกเลยว่า สายท่านั่งเซซาเนี่ย คุณต้องเป็นโชดันขึ้นไปถึงจะเรียนได้ พอคุณ สอบโชดันขึ้นไปเป็นนิดันหรือขึ้นไปเป็นสองดั้ง คุณถึงจะเรียนท่าที่เป็นทาจิฮิสะหรือ ท่านั่งชันเข่าได้ คุณต้องขึ้นไปอีกขึ้นไปถึง3ดั้ง คุณถึงจะได้เรียน ท่าที่เป็น โอคุ EI หรือ EI ขั้นสูง ซึ่งมันจะมีพวกท่าเดิน ท่ายืนด้วย แต่ นี่คือสิ่งที่ผมพูดนั้นตอนนั้นผมอยู่ที่ญี่ปุ่นเมื่อ 20 ปีก่อน พอมาทุกวันนี้เนี่ย กระบวนท่าทั้งหลายเนี่ย ผมดูใน YouTube และหัดตามได้หมดแต่ไม่ได้ดูและหัดอย่างมืดบอด เสียทีเดียวเพราะว่า อย่างน้อยผมก็เป็นโชดันเพื่อผมเรียนพื้นฐานมาแล้ว แล้วผมก็ไปได้หนังสือมา ซึ่งจริงๆมันก็เป็นหนังสือที่ เอาจริงๆเลยคือสมัยก่อนก็เป็นของที่เขาแจกกันเองไม่ใช่ของขายทั่วไป ก็เป็นของค่อนข้างปกปิดตามสไตล์ญี่ปุ่นคือแบบประมาณว่าเหมือนเป็นของที่เผยแพร่กันแค่หมู่กันเองในสำนัก แต่ดันมีคนสแกนเป็น PDF มา แล้วผมก็ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะเล็กน้อยในการ มานั่งอ่านภาษาญี่ปุ่น เพื่อที่จะแบบ แกะคำอธิบายกระบวนท่า แล้วก็หัดที่เหลือก็หัดเอา เพราะฉะนั้น ความรู้ต่างๆมันมาได้หมด ผมเลยได้แม้กระทั่งวิชาดาบที่เป็นชุดวิชาดาบ ที่มันเป็นคนละสายกับตัวเองด้วย คือ มัน ยังไงดีอะคือ อีไอโดสำนักมุโซจิเกนเอชินริวเนี่ย มันจะมีสองสายคือสายของเขาเรียกว่าสายแคว้นโทสะกับสายโอซาก้า เอ๊ะไม่ใช่แต่ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือ สายที่มันเป็นสมาพันธ์อีไอโด กับสมาพันธ์เคนโดแผนกอีไอโด แล้วผมเนี่ยแต่เดิมทีอ่ะผมเป็นโชดัน ภายใต้ สังกัด สมาพันธ์เคนโด แต่ว่าในสายของสมาพันธ์อิไอโดเนี่ย มันมีชุดกระบวนท่าอันหนึ่งที่เรียกว่าชุด ไดนิปปอนบัตโตโฮซึ่งเป็นกระบวนท่าเดิน ท่ายืนหมดเลย ท่านี้ รู้สึกว่าจะถูกคิดขึ้นมาก่อนสงครามโลกครั้งที่2เล็กน้อย เอาไว้ใช้หัดสำหรับ นักเรียนในเรือ เลยกลายเป็นว่าผมเรียนท่าเนี้ยท่ายืนเนี่ยเป็นหลัก แล้วกลายเป็นว่า ผมเหมือนเรียนข้ามสายหรือเขาเรียกว่าจะเรียกว่าข้ามสังกัดก็ได้ แต่มันไม่ซีเรียสเลยแล้วเพราะว่าตอนนี้คือผมเป็นโรนินเต็มตัว ผมไม่ได้มีสังกัดอะไรเลย ผมมาอยู่เมืองไทยเนี่ยตอนนี้คือผมก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของ สังกัดอะไรทั้งนั้นผมหัดของผมเองที่บ้านเนี่ยก็คือเป็นโรนินธรรมดาแต่เป็นโรนินใน ยุค อินเทอร์เน็ต ยุค YouTube ยุคที่ความรู้ต่างๆเนี่ย มันมาถึงกันได้หมดถ้าคุณ คิดจะหา เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า มาถึงยุคนี้แล้วเนี่ย เราอย่าไปจำกัดความคิดตัวเองเลยว่า มันต้องขั้นนั้นขั้นนี้ ต้องเป็นสายดำก่อนต้องเป็นอะไรอย่างนี้ผมคิดว่าความรู้ มันหากันได้หมด แต่คุณมีความกล้าพอที่จะเดินหามันหรือเปล่า มีความกล้าพอที่จะ ลองผิดลองถูกไหม เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าตอนเนี้ย ผมก็ รู้สึกว่า ผมอยากจะ เปิดการเรียนรู้ของตัวเองให้มัน กว้างขึ้นออกไป แล้วก็ทดลองดูว่า สิ่งที่ตัวเองคิดจะทำ มันไปได้ขนาดไหน นี่ก็เลยเป็น ปี 2026 ที่แบบว่า ผมก็อยากจะให้เป็นปีที่แบบว่า เราก็มาลองดูลองทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำหรือไม่คิดว่าจะทำได้ดู จริงๆปี 2569 เนี่ยผมอายุใกล้จะ 49 แล้ว มันก็มีความเปลี่ยนแปลงของร่างกายหลายๆอย่างเนาะตามอายุ ที่แน่ๆเลยคือผม กินเก่งแล้วก็นอนเก่งขึ้น <laughs> น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นก็ดีว่ากางเกงตัวเดิมยังใส่ได้อยู่เนาะ ช่วงนี้ก็พยายามฝึกร่างกายด้วย เราก็ยกยางรถยนต์บ้างอะไรบ้างอะไรพวกนี้เนี่ย พยายามจะฝึกร่างกายเราให้แบบว่าพละกำลังมันอยู่ตัวคือมันคงไม่เก่งไปกว่าเดิม แต่อย่าให้มันเสื่อมลงไป เร็วเกินไปนัก ก็ยังต้องเมนเทนไว้ยังต้องรักษาเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ฟังก็คือว่า บางทีเราเดินมาในทางของ BJJ เนี่ยมาในทางของยิสูเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะสามารถรู้สึกท้อได้ เป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยหรือเอื่อยเฉอยได้ เป็นธรรมดาที่คุณจะรู้สึกว่า จากที่โอ้โห เมื่อครึ่งปีก่อนเนี่ยโอ้โหฮึดมากฟิตมาก มาตอนนี้กลับรู้สึกหมดแรง รู้สึกเหนื่อยๆ รู้สึกเฉยๆมันเป็นธรรมดาของชีวิตมนุษย์ มันเป็นธรรมดา ซึ่ง อยากให้คุณยอมรับว่า มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ มันไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณ ฟิตมากแบบว่าโอ้โหจนช่วงครึ่งปีแรกคุณ ประสบความสำเร็จมากเลยอะ แบบขั้นขึ้นพรวดๆเงี้ย พอมาตอนนี้คือแบบมันไม่ไหวว่ะมันแบบว่า ฝีมือถดถอยอะไรประมาณนี้ คือในหมู่สายน้ำเงินเนี่ยผม เท่าที่ผมเห็นเนี่ยเห็นกับตัวเองเลยแหละ อาการสวิงมันเยอะนะ สวิงทั้งฝีมือแล้วก็จิตใจ ถามว่าสายม่วงเป็นไหม ถ้ามาถามถึง3เดือนหลังมานี้มันไม่ค่อยเป็น สำหรับผมนะเพราะว่าผมเองผมมองว่า สิ่งที่ผมเป็นเนี่ย มันจะดีหรือมันจะไม่ดีบางวันเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาแต่ว่าเราพยายามเพ่งจิตเพ่งสติ มองสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยให้มาก เรามองสิ่งที่เราเป็นตลอดเวลาเราไม่ได้มองแค่ที่ผมผลลัพธ์ปลายทาง ว่าแบบวันนี้ฉันซับใครได้หรือวันนี้ฉันโดนใครซับอะไรประมาณนี้ ไม่ได้ไปมองจุดนั้นแล้ว เท่าไหร่แล้ว ส่วนใหญ่จะมองว่าที่เราพลาดอะเราพลาดจุดไหนหรือช็อตไหนหรือที่เราทำได้เนี่ยเพราะเราสามารถที่จะเข้าไป catch หรือเข้าไปจับจุดคู่ต่อสู้จุดไหนเราถึง ทำได้ทำไมถึงจุดไหนมันถึงแบบว่าเรา take down ได้จุดไหนที่แบบว่าเราสามารถที่จะเข้า control ได้จุดไหนที่เราสามารถแบบ submission สำเร็จ เรามอง แบบนี้มากกว่าตัวผมมองแบบนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความรู้สึกว่าทุกวันก็คือการเรียนรู้พอๆกันก็ไปเรื่อยๆมันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกสวิงเท่าไหร่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกมันเนี่ยก็จงรับรู้ครับว่าเรารู้สึกก็จงยอมรับมันว่ามันมีอยู่จริงความรู้สึกแบบนี้ แต่ก็ไม่ต้องไป ติดอยู่กับมันมากเกินไปก็แค่รู้สึกรับรู้แล้วก็ปล่อยผ่านไป ถ้าคุณเหนื่อย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะพัก คืออันนี้ผมพูดตรงนี้เลยแล้วกันว่า ในวงการยูยิสูเนี่ย บางทีคนดังๆหรือเซเลบในวงการเนี่ย บางทีเขาก็จะชอบพูดในเรื่องของว่า เชิดชูกันที่ว่าเราต้องฝึกเราต้องฝึกเราต้องฝึกไปเรื่อยๆโดยไม่หยุดพัก หรือประมาณหยุดพักให้น้อยที่สุดประมาณว่า วันนี้รู้สึกเซ็งก็ฝึกถ้าคุณทำได้คุณก็สามารถทะลุ ขีดจำกัดของตัวเองได้มันใช่ครับ ผมไม่เถียง มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง แต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่คุณจะเป็น บางวันคุณเหนื่อยเล็กน้อยคุณพอจะฝืนได้แต่ถ้าบางวันมันแย่มากจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องผิดเลยที่เราจะถอยออกมาแล้วเราควรจะไปพัก จริงๆ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าให้ไม่ขี้เกียจหรือแบบว่าให้แบบว่าไม่มี consistency หรือว่าไม่ได้สนับสนุนการ ข้อดีของการที่บอกว่าเราฝึกสม่ำเสมอนะครับ แต่เราอยากให้รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเราเดิน มามากๆถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันเป็นวันธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาที่ วันหนึ่งคุณจะเหนื่อยและหมดแรงแล้วร่างกายและจิตใจคุณบอกว่าคุณอยากจะนั่งลงสักครู่ ก็ อย่าไปฝืนมัน ถ้ามันถึงจุดนั้นจริงๆคุณจะต้องพักจริงๆคุณก็ควรจะพักก่อนที่คุณจะ break down เชื่อไหมว่าตอนช่วงปีใหม่เนี่ยตอนก่อนปีใหม่เนี่ย2 สัปดาห์สุดท้ายก่อนปีใหม่เนี่ย ผม take a break นะคือผม เกือบจะหยุดไปเลย แต่ไม่ได้หยุดเล่น BJJ นี่ไม่ได้แปลว่าหยุดออกกำลังกายหยุดฝึกวิชาต่อสู้นะ ไอ้วันที่ผมไม่ได้ฝึก BJJ เนี่ยบางทีบางวันผมก็ฝึกดาบแทน <laughs> บางวันผมก็ฝึกซ้อมเตะกระสอบทรายเล่นๆก็มีนะมีหมดเลย แล้วก็กินแล้วก็นอนให้มากขึ้น แล้วพอถึงจุดที่ร่างกายจิตใจมันรู้สึกว่าโอเค เรา refresh ตัวเองละ แล้วก็ไปเล่น มันก็โอเคอ่ะมันก็ไม่ได้แย่ นะครับอันนี้ผมต้องพูดเลยว่า สิ่งสำคัญกว่าการที่บอกว่าฝึกฝึกฝึกเนี่ย มันคือว่าเมื่อไหร่ที่เรายังควรจะสามารถที่จะคีปการฝึกต่อไปได้ แบบว่าอย่าขี้เกียจ กับ จุดไหนที่เราควรจะพักก่อนที่เราจะพัง มันก็เหมือนกับการตัดสินใจต่อสู้ครับ เมื่อไหร่ที่คุณควรจะสู้ ไม่หยุด แล้วเมื่อไหร่ที่คุณควรจะถอยเสีย เพื่อรักษาชีวิตตัวเองให้รอด ตกลงวันนี้ก็พูดมีสาระเนาะ โอเคครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า อยากให้ทุกท่านที่ได้ฟังนะครับเริ่มปี 2026 เนี่ย ด้วยความเข้มแข็งและมีพลังต่อไปนะครับเพราะว่า โลกเราทุกวันนี้เนี่ย มันมีความไม่แน่นอนต่างๆมากมายขึ้นทุกวัน ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยรักษา สุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีด้วยเพื่อให้ มีพลังในการต่อสู้ เพราะการต่อสู้มีอยู่ตลอดเวลา การต่อสู้ไม่ได้มีอยู่แค่ บนแมท คุณตื่นมาเนี่ย คุณตื่น ลุกขึ้นมาเนี่ย มันก็คือการต่อสู้หนึ่งวันแล้ว เพราะฉะนั้นจง เก็บแรงไว้รักษาตัวให้ดีนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอพูดแต่เพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับสวัสดีครับ